สวัสดีค่ะ Sci-Fi Garden ค่ะ นี่เรามาเที่ยวกันเกียนที่ภูหินร่องกล้า ที่นี่คือที่ที่เสรีไทยหนีมาอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหลังอื่น นี่เข้าไปดูในบ้านก่อน ข้างหลังมีเยอะมากเลยค่ะ เข้าไปข้างในจะมีหลายหลังมากของสหายแต่ละคน แล้วก็ข้างหน้าบ้านแต่ละหลังจะมีเขียนว่าบ้านหลังนี้เป็นของสหายชื่ออะไร เช่น บ้านหลังนี้ค่ะ ข้างในจะมีเหมือนเป็นเตียงนอนอ่ะ เขาเรียกนะ แค่ปะเออ ของสหายธนงแซ่ลีแล้วข้างในอะค่ะ ลงเขาไปอีกอะจะมีบ้านแต่ละหลัง ของเสรีไทยแต่ละคน บ้านจะทรงเดียวกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าข้างในบ้านอะจะไม่เหมือนกัน เฮ้ย เราเจอต้นไม้ต้นนี้สวยอะ สีแปลกกับเขาเลยอะ เนี่ยร่วงมาสวยเลย เมื่อกี้เห็นคนเขาเดินเข้าไปในหินอะเราเดินเข้าไปบ้างได้ปะอ๋อ ตรงนี้เป็นหลุมหลบภัยค่ะ ที่นี่เป็นหลุมหลบภัยสงครามค่ะ เวลาระเบิดลงมั้งใช่ไหมที่เขามาหลบอ่ะ โหบรรยากาศที่นี่สวยมากเลยค่ะ เนี่ย ถ้าคุณมาเดินดูคุณจะรู้ว่าบ้านอะยาวเป็นเยอะไกลมากอะแล้วแถวเนี้ยธรรมชาติโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากเลยแต่อากาศเย็นมากตอนนี้ ไม่เคยปกติไปไหนอากาศไม่ค่อยเย็น ไปเชียงรายเชียงรายก็ร้อน นี่มาที่นี่เป็นครั้งแรกที่มันเย็นเนี่ย โอ้ดวงถูกจะโลกพระอาทิตย์ไงไม่รู้ นี่ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอัพคลิปนาน เออ แถลงก่อน บางคนถามว่าทำไมคลิปสั้น อืม มันอัพนาน <laughs> เลยทำคลิปสั้น จบ
คือสรุปว่าในคำหลายนี่มีเยอะสุด